Tarik
Hei.
gi boleh tak? Tarik gi.
Hei.
So gi boleh tak?
Lekak mok lah siap lah.
Tak apa, tak apa, tak apa.
Dah lah. Kau ni jadi dak tahu.
Ha.
Jadi.
Ha.
ดีจ้าตัวเอง
<laughs> ดีจ้าตัวเอง นี่เป็นเช้าที่ผมตื่นมาจากคลิปเมื่อก่อนคลิปที่ผ่านมา ก็คือผมยังอยู่เขาบูโด อยู่ที่โฮมสเตย์ครับวะ โฮมสเตย์เมื่อวานผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ผมนอนได้อิ่มมาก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  โอ้ผมฝันด้วย โอ้ แล้วก็ตอนนี้นะ เราจะมี plan ไปขึ้นไปดูทะเลหมอก จุดที่สูง อากาศมันก็ดีแหละชื้นๆนิดๆหน่อยๆทำให้หมอกมันยิ่งเยอะ แล้วก็เดี๋ยวเรากะจะไปซื้อของกินอีกแป๊บนึง เพื่อไปกินบนโน้น โอเค ไป
ไปไปไปกันลุยลุย
แสดงว่าเราจะอยู่ที่จังหวัดนี้ไม่ใช่อยู่จังหวัดนี้ดิเราอยู่ที่เขตเนี่ยอีกได้ไม่นานแล้วเพราะว่าสายๆผมก็จะขับจักรยานออกไปแล้ว
ลุย
อันนี้น่าจะเป็นดูดิ น่าจะเป็นแบบแมวนะ แมวมันขโมยแล้วกินดูเละหมดเลยเดี๋ยวค่อยจัด ครับพี่ ดูอากาศเช้าๆ ดู โอ้ตื่นพี่คนนั้นก็ตื่นแล้วเราทำปาร์ตี้ตรงนั้นไงเมื่อคืนน่ะ ดู อ๋อนี่ก็ที่ถ่ายรูป กับเพาะที่รักคือเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนกเงือกด้วยนะนกเงือกที่เขาเนี่ยมี6สายพันธุ์นะไอ้ล่ะ
เออ
6สายพันธุ์
หกสายพันธุ์
เราจะไปไหนกันครับพี่ล้อ
ซื้อของ
ซื้อของ
ไม่รู้นี่อะไรก็ไม่รู้
<laughs> อาจจะไม่อยากไปกับเจ๊เชีย โอ้
นุ่ม
เอานี่pulut ke apa kak ni?
Pulut sama.
4ห่อ80 บาท โอ้โหตกใจมาก อันนี้ปรากฏกัน
Hak tu 20 kok.
ฮะ
20 kok.
20 บาท
20 บาทผมงงเนี่ยตกใจ
Kan ni sebelah ni lah.
โอ้
Semua tak ada.
Cukup lagi, cukup.
90, 90, 110 kok.
คือตอนนี้ผมตกใจมากๆตกใจจริงๆเลย20 บาท
Tak baik. Bawa 10 dah tadi, 10 juga. Panas lagi.
Yang buku apa lah?
Ya. Sini harga 20 kop biasa beloh dah.
Biasa.
Oh.
Biasa ni.
นี่คือจริงๆเนี่ยครับ พวกเราจะขึ้นไปดูทะเลหมอกด้านบน แต่มีเนี่ยหิมะตกหิมะตก คนเพื่อนผมบอกว่าคนกระเพาะเรียกว่าหิมะเนี่ยคนกระเพาะเรียกหิมะดูตกหนักมาก เราก็เลยไม่มีทางเลือก ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะขึ้นไปได้ไหมถ้าหากว่ามันหยุดก่อนที่แบบจะสายกว่านี้เราอาจจะมีเวลาไปดูอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่มีทางเลือก ต้องกิน พอเวลาเราจะนั่งกินต้มน้ำร้อนเรียบร้อยแล้ว จะใส่แก้วแล้ว ฝนหยุด เราก็เลยจะไป
จะไปแล้วนี่
แล้วเนี่ย
Cucinya lah ni.
โอ้ยาเล่โอ้สุดยอดจังเลยคนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ต้นไม้พันปีสีบูโด โอ้ต้นเงือกada atas ni dah.
Dah.
อะไรนะตัวเงือกอ่ะเกี่ยวอะไร
อยู่บนนี้
โอ้พันปีอ่ะครับทุกคนครับผมดูนี่โอ้ใหญ่มากเอาซิงไอสิทุกคน
บนนี้
ผมต้องลงก่อน โอ้ยันเลย
Mari kat ni.
ปกติเราจะจอดที่ต้นไม้ใหญ่นะ แต่ว่าอันนี้โอเคเรามาถึงแล้วทุกคน มาถึงแล้ว ตอนลงมันไม่ค่อยเหนื่อยใช่ไหมกันนี่
ฮะ
ตอนลง
ตอนลงไม่เหนื่อยแต่ว่า
ไม่เหนื่อย
แรงเข่านั่นแหละ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เหนื่อยไหมวันนี้
ฮะ
เหนื่อยไหม
สบายสบาย
บาย
นิดหน่อย โอ้ดูก้อนหิน สบายยอก็เนี่ยนี่ถึงแล้วป่ะ
ทะเลหมอก อยู่ตรงนี้ สวยไหม จริง
สวย สถานที่ตรงเนี้ยวิวสวยมากๆแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ก็กำลังจะใกล้8เช้าแล้วทำให้หมอกเนี่ยมันก็จางๆเริ่มหายไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังเห็นอยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆได้มองเนี่ยสุดยอดมากๆ ต้นไม้ใหญ่ตรงกลางเลย เป็นละพุงแหลมพุงแหลมแต่เดี๋ยวละ
เดี๋ยวนะ
พุงแหลม นี่
มีหินเท่านั้นเลย
นี่เป็นไกด์ของเรา
ว่าก็เพิ่มไปต้มน้ำร้อน
เรือพูดไม่ได้นะชาวบ้าน
ครับ
นี่ก็
Ai dah neneng.
จะกินกาแฟตอนเช้า ว่าแต่โอ้ อีตานี่วะ
Tak apa, apa benda dia kat ni. Ah, dah tak tahu.
อืม
แน่นอน เดี๋ยวรู้หน้าที่
โอ้มีปิดด้วยไม่ให้ลมเข้า
ดูรู้กินน้ำเดี๋ยวดู
โอ้โหมีรุ้งด้วยทุกคน
Bukan makan ba ni.
นี่ เห็นไหมเพราะมันฝนมันตกไง เห็นรุ้งป่ะ
สิวันนี้ก็ รอจิตอาสาเนาะช่วยมาเก็บขยะนักท่องเที่ยวมาทิ้งขยะตรงนี้เดี๋ยวก็เป็นคนที่ ไม่ได้ใช้บางทีก็มาเก็บเอง
ดูทุกคน
จิตใต้สำนึก
เนี่ยเอาจริงๆนะคือตอนที่จากด้านล่างมาถึงตรงเนี้ยมันเหนื่อยนะ
มันเหนื่อยนะแทนที่จะมาเห็นบรรยากาศแบบสวยงามแล้วก็ให้หายเหนื่อยนะกลับมาต้องมาเจอพวก
ของใช่ ต้อง ของ คือเราเดินเหนื่อยของหนักแค่ไหนเราก็แบกได้แต่พอกินเสร็จทำไมเราแบกลงไม่ได้ทั้งที่น้ำหนักมันก็ลดลงตั้งเยอะ ดูดิ คือแบบ ไม่รู้ผมส่วนตัวผมไม่ชอบคนทิ้งขยะเอาจริงๆตามโรงเรียนเขาก็มีการสนับสนุนอะไรนะเรื่องความสะอาดแต่คนเรามักง่าย โหคือโง่มากอะสถานที่โคตรสวยแต่ทำให้มันเป็นอย่างนี้
Itu
ดูผมนั่งทับเนี่ย
Rumah ni apa?
นั่นขอยาซีนจำได้ ถึงนั่นขอยาซีนมาสิ
Dia nak kelik dah ni bang. Dia nak kelik dah ni bang. Ha.
โอ้น่ากินมากทุกคน
Lalu.
อืม
Malah
Ya gelah lah.
ผมชอบมันเนี่ย กรอบมาก
Tu ni bang. Mana?
อร่อย ข้าวก็รสชาติก็ กินได้คืออร่อย ปานกลางแต่ว่าไอเนื้ออร่อยผมชอบ มาสิ กาแฟ
ชงเองนักเลงพอ ไปกินนะ แล้วก็เดินตามร่องน้ำไต่เชือก
คู่แข่ง
แล้วก็ไปน้ำตก คู่แข่งนี่
แข่ง
Puluk ni puluk ni.
Makan adik, makan adik, makan adik di kelang.
Ni puluk ni puluk ni.
Oh.
ไฮไลท์
<laughs>
ไฮไลท์ไฮไลท์สิ
ไฮไลท์
ข้าวเหนียวปลาเค็ม
ปลาทอด
ปลาจืด
ฮะ
แกบุคริงดู
ปลาแห้ง
แกบุคริง
กระบุ
แกบุปลาจะต้มส้มก่อนแล้วก็
แล้วก็ทอด
ปลาต้มส้มทอดต้มส้มทอด
แกบุคริงให้ภาษาไทยภาษามลายู
นี่ แบเขาไปยาให้
เดี๋ยวยาให้
เบยาเบยากล้วย
กล้วยหินกล้วยหิน
กล้วยหินต้ม
ต้ม
Tak tahu tak hei. Tak ada rumah ha.
Gimana kata ya ke? Xin chào.
เชือก
Tulis ni tak nak ni.
Ni.
Adik nak tu. Kakak ni. Tak apa, tak apa, ya. Dah, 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 pak ya ikut pak.
Kita sama deh kat ni tu. Tu nak apa? Mana boleh?
Enggak ya. Langsung lewat langsung. Kalau.
ด้านบนนู้นค่อนข้างเสียวนิดๆหน่อยๆ
Ya, lagi.
คือนี่มึงอะอ๋อโอ้เป็นมึงอะ
Oh my god.
สนุกสนุก
Cabut kamu.
Oh sedap tadi.
Cabut kami ni.
Kasih you okay?
โอเค ตอนนี้เราก็จะไปแล้วออกจากที่พัก เพื่อไปยังอีกที่ที่หนึ่ง ก็คือสรุปง่ายๆ พูดง่ายๆนะ จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว แต่ยังมีกิจกรรมอีกบางอย่าง ก่อนที่เราจะออกจากกะพ้อ อันนี้เป็นของฝากเนี่ย ที่กะนีให้ เป็นกล้วยฉาบที่คนที่นี้เขาผลิตส่งออกอะไรอย่างเงี้ยดูไป Terima kasih. Terima kasih.
Mula dah.
ไปว้าวลาก่อน ก่อนที่ผมจะกลับเขาก็ชวนผมมากิน gapo ไอ้บางเนี่ยกิน gapo
Laksa.
Laksa gapo laksa ขนมจีน ขนมจีนมากินขนมจีน คือผมทำเวลาไม่ทันเลยเนี่ย แต่ว่าไหนๆก็จะออกจากกระเพาะละเต็มที่เลยอะแค่นั้นไปหรอ
Sepuluh jalan.
โอ้ น่าจะเป็นงานเกี่ยวกับผอ.โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
Kena mari juga. Kena mari juga.
ครูปากแดงเลย ครูมุลเอกเหรอ
Oh, kru mulut ekor
Mulut
Yang ngok kru. Yang ngok semua yang ngok kru.
แกผัดไทยก็โป้นี่แกงขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีนอันดับซุปเปอร์แบทนะแบทนะดูอันนี้
นี่เป็นน้ำยา
น้ำยาแล้วเนี่ย
แกงเผ็ด
อ๋อ
สมุนไพรนั่นเลยนี่
อ๋อ
เอาไปเจ้ากินเลยยะ มันเนี่ย เว็บปะ แกงเผ็ด
อร่อย อันนี้อร่อย Berapa? พริก Suka. เผ็ดมาก แค่นี้ก่อน มาถึงแล้ว นี่
หอย
Ini apa? Ngemi. Makan baik dah.
Kekah. Jam.
Kau makan isi dalam.
Laksa ni.
Ya, baik ni.
Makan lah ni.
Oh.
Tu mana dia ni. Makan laksa tu.
Tak betul dengan gigi emang.
Tentu ya.
Patah kok gigi ni.
Dia tak pandai patah gigi.
Aduh, kena ayah ni.
Mana jalan Sarah? Jalan. Jalan ni boleh tak?
Nah,
Ni boleh dah ni.
Dah dah dah. Dah dah.
Dah dah dah.
Mana suap?
นี่คือปลองหอยมีหอย
Wow, okey hoi ya.
Hak mana hak ni? เริ่มเป็นละมานาdah mana dah.
Nah, ni. Nah, kan tak apa tadi.
Okey. Ni buku itu. Buku makan.
นี่ตระกูลปลองหอยเขาอยากไปตัว
Colek, colek.
Oh, susah nak boleh makan susah.
Tengok tak tahu malam tu.
Dia tak andai, tak andai.
Jangan, jangan. Ya kena.
<laughs> Tak boleh tak segi. Tak ada makan ni.
Nak sati ai ni.
Ambil kapok tengok leh.
Bang. Pisau boleh pisau dah.
Colek, colek kau ya orang tok tok situ. Nak makan tu colek colek. Kami jemur.
ผมไม่ได้เปิดคือที่ได้เนี่ยคือมันแตกกัดจนแตก
Orang makan dengan Singapura tadi.
Tengok dah, tengok mak dah. Ni.
Tengok orang tu dulu.
ถ่าย mak.
Mak pandang dak.
Oh. Tarik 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 boleh tak? Tarik.
Tarik sogi mak, tarik sogi mak.
Boleh.
Tarik sogi dia tengok.
Ah, lekak mak lah siap lah.
Tak apa, tak apa.
Lah. Hok ni jadi dak tahu.
Jadi.
กดไลค์หมอกดไลค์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 
Ni lah,
ni.
Wak ni, wak ni.
โอเคทุกคนนี่ก็หมดทริปกะพ้อเลยนะครับ ซึ่งการมากะพ้อเนี่ยผมมาทั้งหมด 3 คลิป ผมมาทั้งหมดคือทำทั้งหมด 3 คลิปดีกว่านะ ซึ่งผมก็มาอยู่ที่นี้ก็ 3 วัน 2 คืน ก็เนาะมันพอดีเลยวันละคลิป การมากะพ้อครั้งนี้เนี่ยนะ ถ้าทางบ้านผมรู้มาก่อนเนี่ยเขาคงห้ามผมแน่นอน แต่แน่นอนยังไงเขาก็ต้องรู้ แต่ถึงเขารู้ยังไงเขาก็บ่นไม่ได้ละเนื่องจากว่าอะไรเขาบ่นก็เท่านั้นเมื่อผมไปแล้วและผมก็กลับมาแล้ว คือเขาเป็นห่วงอะไรอย่างนี้ ก็แบบที่ผมบอกนะเพื่อนๆ ที่แห่งนี้เนี่ยนะ ผมมองว่ามันเป็นใช่มันเป็นพื้นที่สีแดง แต่พอผมมาที่เนี่ยนะ ผมก็ไม่เข้าใจ มันแดงแดงสถานการณ์ หรือว่ามันแดงสีลิปสติกของลูกสาวชาวบ้าน <laughs> คือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือการที่ผมมาที่นี้มันมีความสุขมากๆ แล้วผมจะคงเสียดายไปตลอดชีวิตหากผมไม่มา ถึงแม้ว่าไอ้ที่แห่งนี้มันอยู่ในปัตตานี แต่คือผมได้รับอะไรที่มันแบบ และผมจะเอาสิ่งที่ผมได้รับไปเล่าทุกๆคน บ้านแห่งนี้เป็นบ้านที่มีความหมายกับผมมากๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าสายบุรี บาย